안녕하세요 พบกับ channel นันเฮโยเค้กเกนนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox ซึ่งแบบนี้ไปเจอช่องหนึ่งที่เขาเล่น เห็นเขาเล่นแบบนี้ก็น่าสนใจ ก็เลยลองเล่นดู ถ้าใครอยากจะเล่นเดี๋ยวทำกัน หาลิงก์แมปมาให้นะ ถ้าพร้อมแล้ว เข้าไปกันเลย อันนี้เราเล่นนอกรอบนะ ไม่ต้องงงว่าทำไมท่ายืนเป็นอย่างนี้ อันนี้เราเล่นนอกรอบ ก็เลยได้สัตว์เลี้ยงมา เห็นไหมคะธนูอย่างนี้ เป็นจากแมป เป็นจากแมปฟันดาบมาเป็นแมปยิงธนูแทนนะฮะ ถ้าใครให้เสียงทอดอะไรขออภัยด้วยนะฮะ แม่เราทอดอะไรไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวหาเพลงก่อนนะฮะ แป๊บหนึ่งนะ โอ้มาแล้วนะฮะ เมื่อสักครู่นี้แม่ไปถามแม่ว่าแม่ทำอะไรแม่บอกว่าผัดก๋วยเตี๋ยว ก็ว่าอยู่ได้กลิ่น ผัด อะไรประมาณนี้ เราจะวาร์ปไปนะฮะ เราจะวาร์ปไปนะฮะ เราจะวาร์ปไปนะ วาร์ปยังไงเหรอ เพราะว่านี่ตรงนู้นน่าจะมีที่วาร์ปปะ แป๊บนึงนะ วาร์ป เราเปิดโซนอีกโซนหนึ่งไม่ใช่ตรงนี้ <laughs> ไม่ใช่ตรงนี้ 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 ตรงนู่น ตรงนี้แหละ นี่แหละจุดวาร์ป เราวาร์ปมา เพราะว่าเรามาโซนนี้แล้ว เขาต้องมาเปิดสัตว์เลี้ยงโซนนี้ปะ เดี๋ยวดูก่อนนะว่าสัตว์เลี้ยงโซนนี้มันยังไง จำไม่ได้แล้วว่าซ่องไหนเขาเล่นแบบเนี้ย กบเล่นหลามหรือพี่แฟงฟอลซินจำไม่ได้แล้วคือมันนานมาก เกมนี้ก็เก็บไว้อ่านไง แมปผีก็มี แมปผีก็มีอยู่นะ มีให้อ่านนะ อีกแมปหนึ่งเป็นแมปผี แมปผีแนวญี่ปุ่นอะ ถ้าใครอยากจะเล่นก็เล่นด้วยได้นะ แมปผีญี่ปุ่นอะ แนวแบบ horror อะ ไม่มีเพื่อนเล่นไง รอเพื่อนก่อนว่าเพื่อนจะเล่นไหม จะได้ลองเข้าไปเล่นดูว่ามันเป็นยังไงแนวแมปผี แนวแบบผีแบบญี่ปุ่นอะ เวลาเราเข้าไปมันเป็นยังไง มันน่ากลัวไหม ถ้าน่ากลัวก็ไม่รู้ว่าเราจะกรี๊ดหรือไม่กรี๊ดผีเนาะ อันนี้ก็
3 เดือน 3 ปีจะดีไหม คิดอีกทีเขามีถูกเขาเมา
เมื่อแบบเมื่อบางแมปอะที่แบบ อะไรรู้ไหม คือเมื่อบางแมปที่แบบเราแบบมาให้ แบบเป็นแบบทำให้ทรงผมไม่มีอะ เบื่อ เบื่อบางแมปที่ทำให้แบบทรงผมหายไปอะไรอย่างงี้ มันน่าเบื่อตรงนี้แหละ ไม่ใช่อันนี้
อย่าไปน่ารักกับใครอีกนะ
เราวิ่ง โอ้ย ลูกนี้น่าจะอัปเกรดไอ้นั่นตั้งแต่แรก ไม่ต้องงงว่าทำไมเราเอารูปเรียลลิตี้ที่มันมีคำว่า Happy Birthday ก็คือวันนี้วันเกิดเรานั่นเองนะฮะ
อยากจะงับเมื่อเธอมองมาสายตาสะกด เหมือนต้องมนตรา
ตอนที่ผมแกะของขวัญผมก็งงว่ามันคืออหย่างวะ ปรากฏว่ามันคือเครื่องเล่นเกม ยุค 90 นะฮะ
และยังน่าดู อย่าไป แฟนผู้ใดนั้นเนาะขอเลขบัญชีพร้อมเพย์วันไว้ข้างในแล้วเด้ รักแล้วไป
มันเป็นเกมแบบ
พร้อมกันอย่าไปน่ารักกับใครอีกนะไอ้เต้าของฉัน ห่วงเธอที่สุด นับเบอร์วันหวานใจ หยุดความน่ารักเอาไว้เท่านั้นเดียวฉันละล
เดี๋ยววัน ไม่ใช่วัน เดี๋ยววันปีใหม่เดือนหน้าใช่ปะ เดี๋ยววันปีใหม่เดือนหน้าเดี๋ยวจะมีทำการเปลี่ยนแปลง รูป ช่อง YouTube นะฮะ ตอนนี้กำลังหาเสื้อดูว่าถ้าถึงถ้าปีใหม่เนี่ย ถ้าถึงปีใหม่ปุ๊บ จะเอาเสื้อตัวไหนดีมาทำเป็น ปกช่อง YouTube กำลังหาเสื้ออยู่
ให้เข้ามาวงถ้าใครไม่ลง
กำลังหาเสื้ออยู่
ก็เธอน่าดู และยังน่าดู แฟนผู้ใดและน้อง
รีบอัดไม่ใช่อะไรนะ เดี๋ยวจะรีบไปดูช่องหนึ่งอะ รีบไปดู คนในเรียลลิตี้ ที่หายไปนาน ไม่รู้เขายังไลฟ์อยู่หรือเปล่านะ คือเข้าไปก่อนที่จะมาอัดคลิปด้วยซ้ำ จะไปดูว่าเขายังไลฟ์อยู่ไหม ถ้าไม่ได้ไลฟ์แล้วเดี๋ยวจะได้ไปสิง ไลฟ์คนญี่ปุ่น
หยุดความน่ารักเอาไว้เท่านั้นเดียวฉัน
จะได้ไปสิงไลฟ์คนญี่ปุ่น
ยอมทำทุกอย่างโลกทั้งใบให้เธอเห็น อย่าไปน่ารักกับใคร
เอลลิตี้เนี่ย
เท่าของฉัน ห่วงเธอที่สุด นับเบอร์วันหวานใจ ไม่หยุดความน่ารักเอาไว้เท่านั้นเดียวฉันละลาย ยอมทำทุกอย่าง
Ability เนี้ยมันมีไอ้นั่นมาใหม่เยอะมาก ตู้สุ่มมาใหม่แบบเยอะโคตร จะเยอะอะไรขนาดนั้นตู้สุ่ม แอปเบาๆลงหน่อยตู้สุ่ม เบาๆลงหน่อยนะตู้สุ่มอะ ไม่มีนี่อยู่แล้วว่าไม่มีบัตร กระซาแล้วก็ เงินการสุ่มด้วย ประเด็น ถ้าจะมีตู้สุ่มมาใหม่ขนาดนี้ เบาๆหน่อยนะ เร็วจี้เบาๆหน่อย คือประเด็นไม่มีตู้ไม่มีนี่ไงเงินไง ไม่มีเงินไงประเด็น ไม่มีเงิน ประเด็นไม่มีเงินแบบเติม เรียลิตี้ Roblox ก็ไม่มีเงินจะเติมเหมือนกัน Roblox ก็ไม่มีเงินเติมเพราะว่ามีแต่ของฟรีสายฟรีที่ Roblox มันแจกมา แจกของฟรี เราจะไปโซนใหม่ น่าจะได้แล้วมั้ง น่าจะไปโซนใหม่ได้แล้วมั้งเพราะว่าโซนนั้นเราเปิดไปแล้วเดี๋ยวไปดูก่อนว่าเราไปโซนใหม่ได้ยัง
ในช่วงนี้แล้วกันนะคะใครร้องได้ช่วยกัน
ยังไม่ได้เพราะว่ามันต้องมีเงินเยอะกว่านี้ มีเงินเยอะกว่านี้
บ่ต้องมาหัวซาประสาผู้หญิง ขี้เหล้า ให้หักกับเขาให้เจ้าไปพอ ชีวิตใหม่
อันนี้น่าจะไปได้แล้วล่ะ
ก็ขอให้ทิ้ง มันไป บ่ต้องมาตราบใด
อันนี้น่าจะไปโซนใหม่ได้แล้วล่ะ
ยัง บ่ตายอายอย่ามาย่างให้เห็น
ไปโซนใหม่ได้อีกแล้ว
อย่าทำเป็นห่วงกัน
โอ้โห
มือที่อายเลือกเขาคน
ไม่ไหวอะโซนใหม่ ไม่ไหว มันเยอะ มันเยอะ โอ้โห เลื่อน โอ้โห กว่าจะยิงหมดอะ มันเยอะ เยอะจนปวดมืออะ มันเยอะเกินเลือดอะ เดี๋ยวขอหาทำการปิดคลิปแล้วกัน ปิดคลิปด้วยกันในนี่ น่าจะได้อยู่ What the โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ ไปแล้วล่ะ บาย